พรุ่งนี้วันพระแล้ว วันนี้ก็ต้องเตรียมเนื้อเตรียมตัวให้ดีเหมือนอย่างทุกๆวันพระที่ผ่านมา เตรียมกายวาจาใจให้ใส เตรียมไทยธรรม ที่เราจะนำไปถวาย พุทธบุตรที่วัดข้างบ้านของเรานะจ๊ะ วัดข้างบ้านที่ปู่ย่าตายายเราสร้างเอาไว้ให้เป็นที่ประดิษฐานของพระรัตนตรัย เป็นที่ บำเพ็ญบุญสร้างบุญสร้างกุศลของเราเป็นที่ฟังธรรม เป็นที่ประพฤติปฏิบัติธรรมของเรานั่นแหละเราก็จะต้องไปช่วยกันทำนุบำรุงให้ดีนะจ๊ะวัดที่อยู่ ข้างบ้านของเราเตรียมอาหารอร่อยๆให้ดีทีเดียว แล้วก็ไปฟังธรรมกันให้ความสำคัญกับวันพระให้ดีทีเดียวนะจ๊ะ โดยเฉพาะช่วง วันพระนี้ ใกล้กับวัน ที่ก็จะสอบภาษาบาลีกันพระบาลีกันในวันที่10 กุมภาพันธ์เนี่ย หลายๆวัดก็เป็น สำนักเรียน สำนักอบรมให้การอบรมภิกษุสามเณรที่จะเตรียมตัวสอบนี่ ก็ไปช่วยกัน นำภัตตาหารหวานข้าวไปถวายท่านไปให้กำลังกับท่านนะจ๊ะ เพราะว่าท่านจะได้เอากำลังนี้ไปศึกษาภาษาบาลีซึ่งเก็บคำสอนพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเอาไว้ เพื่อจะได้นำมาสั่งสอนตัวท่านและของพวกเราเป็นที่เป็นชาวพุทธทั่วโลกด้วยนะจ๊ะไปช่วยกันทำนุบำรุงให้ดีสำหรับภิกษุสามเณรผู้ที่เป็นนักเรียน บาลีเนี่ยจะสอบในวันที่10นี้ ในช่วงนี้ก็เตรียมกายวาจาใจของเรา ให้ใสๆนะจ๊ะ แล้วก็ รักษาสุขภาพร่างกายของเราให้ดีอย่าให้เจ็บอย่าให้ป่วยให้ไข้ ดูหนังสือเตรียมเนื้อเตรียมตัวให้ดี ให้มีความปิติ และภาคภูมิใจในการที่ได้เป็น นักเรียน บาลีเนี่ย ศึกษาภาษาพระบาลีเนี่ย ยิ่งใกล้วันสอบยิ่งต้องมีความปิติสุขทีเดียว ภาคภูมิใจว่าโอ้นี่เรากำลังจะได้ไปทดสอบความรู้ของเราเนี่ยว่าเราได้ศึกษามาเนี่ย มันถูกต้องสมบูรณ์แค่ไหน เพื่อจะว่าเราจะได้นำความรู้นั้นมาปฏิบัติที่ถูกต้อง จะไปวิตกกังวลกลัวจะสอบตกสอบอะไรต่างๆแล้วเราคิดว่านี่ เราใกล้กันไปแล้วนะจ๊ะที่จะไปศึกษา ภาษาบาลีเพราะทุกอักขระนั้นเหมือนเป็นตัวแทนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทีเดียวแหละ เหมือนเราจะได้เข้าไปอยู่ใกล้ๆกับพระพุทธองค์กันนะจ๊ะ
ไวยากรณ์ต้องจริง อีต้องเก่งทำตัวแถมต้องชัวร์เรื่องธาตุไม่ให้ข วิภัตต้องตระหนักปัจจัยแค่ใส่ใจก่อนล่ำเรียนนี่คือนักเรียนบาลี
เริ่มต้นด้วยอักขระ
จำให้ได้นะนามาศัพท์จำนวนนับคือสังขยานาติตามคือสัมพนามรวมพวกซ้ำคืออายศัพท์อย่าลืมนับอาขยาอย่าให้พลาดกิริยาคิดไปเอาข้อคิดในธรรมบทแล้วก็จดเอาไว้ต้องจำเพื่อจะนำไปสอนตัวเองซึ่งเมื่อเก่งจะได้ไปสอบ
ยักเขพันติปทันเต
พานีอัมภูอาวุโสเลอเลเหเช
ยัก
เขพันเตปทันเต พานีอัมภูอาวุโสเลอเลเหเช
ยัก
เขพันเตปทันเต พานีอัมภูอาวุโสเลอเลเหเช
บุญเก่าหนุนนำให้ฉันเป็นนักศึกษา เล่าเรียนวิชา ภาษาบาลี ดุจดังแก้วมณี ที่บันทึก คำสอนพระศาสดา ทุกตัวอักษรคือตัวแทนพระสัมมา ฉันจะศึกษาด้วยความเคารพบูชา ดังนั่งต่อหน้าพระพุทธองค์ กว่าจะมาเป็นคำสอนอันล้ำค่า ที่ไม่มีความรู้ใด ยิ่งกว่า พระศาสดาต้องสร้างบารมี มาแสนนานฉันจะตั้งปณิธาน เราเรียนศึกษาเหมือนพระราหุลท่านกำเม็ดทราย จะไม่หวังแค่เพียงสอบได้ แต่กระหายเรียนรู้พระธรรม ฉันมีปิติและภาค ภูมิใจ ที่ได้เป็นนักศึกษาภาษาบาลี ฉันจะเป็นศิษย์ที่ดี เรียนพระบาลี จากพระอาจารย์ ฉันจะตั้งปณิธานเราเรียนศึกษาเหมือนพระราหุลท่านกำเม็ดทราย จะไม่หวังแค่เพียงสอบได้ แต่กระหายเรียนรู้พระธรรม ฉันจะตั้งปณิธานเราเรียนศึกษาเหมือนพระราหุลท่านกำเม็ดทราย จะไม่หวังแค่เพียงสอบได้ แต่กระหายเรียนรู้พระธรรม จะไม่หวังแค่เพียงสอบได้ แต่กระหายเรียนรู้พระธรรม เพื่อจะน้อมนำพระธรรมสั่งสอนตัวเอง
ก็ขอให้ การสอบภาษาบาลีของภิกษุสามเณรทั่วประเทศ ได้ผ่านพ้นไปดีๆให้สอบยกชั้นหมด ทุกรูป ทุกองค์ทุกวัดเลย
สาธุ